เรื่องของเมืองเก่าเรื่องของสงขลาที่เรากำลังจะพูดถึงจากนี้ไปเนี่ยมันมีความสลักสำคัญและมันก่อกำเนิดถูกจุดประเด็นมานานแค่ไหนแล้วครับคุณชนินฮะ
ขอทานมีเมืองไหน บนดามขวานทอง มีสองเล่ใหญ่ มีนางเงือกสาวสวย มีหลักยิ้มด้วย ไม่บอกว่าข้างใน งามหาดซามิลา สุดหูสุดตา เสียงสนเสียดใบ
ถ้า
ก็หนูก็แมวไล่กัน
เรา ยกเกาะรัตนโกสินทร์ไว้ซะ
ทุกวี่ทุกวันมันไล่กัน
สงขลาจะเป็นอันดับต้นเลย
มองไปในทะเล เห็นเรือตังเก
ถ้าคุณชนินจะนิยาม
ก่อและห่างไกล
จะนิยาม เมืองเก่าสงขลา
ชวนน้องไปล่องผลักหิน
ยังไงฮะ
คงเคยได้ยิน
จริงๆมันก็นิยามให้ชัดเจนได้ยากเหมือนกันนะ
ก้าวเซนใช่ไหม
ฮะ
อยากจำอยาก
เวทีนี้เนี่ยพอเกิดขึ้นแล้ว สิบห้า สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หลังจากนี้ไปจะมีการดำเนินการต่อไหมหรือว่าเสร็จเวทีนี้แล้วก็ก็ค่อยว่ากันอีกทีหรือยังไงฮะ
เราจะจัดเทศกาลเกี่ยวกับเมืองสงขลาเนี่ยให้ได้ปีละสี่ครั้ง
อืม ปีละสี่ครั้ง
ครับ
ครับ ตอนนี้เครือข่ายภาคีของเราทำงานกันยังไงบ้าง
เหมือนกับเป็นที่รวมนะครับของคนที่รักเมืองสงขลา
ฮะ ครับ
นะครับตามชื่อนะครับ